ผมมักพูดเสมอว่าในกีฬาฟุตบอลนั้นเกมต่อไปคือเกมที่สำคัญที่สุด เช่นเดียวกับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงตรงหน้า ก็คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด สิ่งสำคัญคือปัจจุบันที่เราเป็นต้องยอมรับว่าสโมสรกำลังทำได้ดีมากๆ ในแง่ของการเตรียมสถานที่ทำงานให้เหมาะสมให้ดีที่สุด เพื่อที่เราจะได้ทำงานในแวดล้อมของความเป็นมืออาชีพเต็มขั้น1 เดือนก่อนหน้านี้ทุกอย่างมันยังไม่ใช่แบบนี้ แต่วันนี้หลายสิ่งหลายอย่างมันดูมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น มาตรฐานสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีขึ้น เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่รู้สึกดีกับมันรอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้านี้ เริ่มต้นกันที่บางส่วนของคำสัมภาษณ์แรกจากเอริก เทนฮากหลังจากที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกลับมารวมตัวกันที่ฐานบัญชาการแคริงตันเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง โดยนัยยะความหมายจากชุดคำพูดดังกล่าวของกุนซือชาวดัตช์ตั้งต้นมาจากคำถามที่สื่อถามเขาเรื่องการที่แคริงตันมีการบูรณะปรับปรุงหลายสิ่งหลายอย่างให้ดีขึ้น ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพการทำงานของทีมมากน้อยอย่างไร การสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงาน นี่คือหนึ่งในนโยบายเรือธงของ Ineos Group ที่พวกเขาตั้งใจจะสร้างให้เกิดขึ้นก่อนเป็นอย่างแรกนะครับ โดยหากจำกันได้ย้อนไปตอนที่เซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาสู่สโมสรใหม่ๆ เขาเองก็พูดเอาไว้ว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาสโมสรแห่งนี้มีโค้ชชั้นดีเข้ามาทำงานหลายต่อหลายคน แต่ทุกคนก็ไม่ประสบความสำเร็จมากอย่างที่ตั้งใจ ซึ่งในมุมคิดของตัวเขานั้นมองว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวโค้ชหากแต่มันอยู่ที่สภาพแวดล้อมการทำงานที่เลวร้ายเป็น toxic environment ต่างหากที่กระทบต่อคุณภาพการทำงานจนส่งผลกระทบชิ่งต่อไป ที่การสร้างผลลัพธ์ที่ถูกต้องทางฟุตบอล และนำมาสู่วิธีการแก้ไข ที่เซอร์จิมแรดคลิฟกับทีมงานของเขาดำเนินการเป็นอย่างแรกๆนั่นคือการปรับปรุงแก้ไขฐานบัญชาการแคริงตันในแง่สภาพแวดล้อมก่อน เพื่อให้เกิดความรู้สึกใหม่ๆขึ้นกับบุคลากรที่ต้องทำงานกับสภาพแวดล้อมของแคริงตันในทุกๆวัน แต่ขณะเดียวกันสภาพแวดล้อมที่ดีเพียงอย่างเดียวก็ไม่ใช่สูตรสำเร็จว่าจะนำพาองค์กรไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีตามไปด้วย เรื่องนี้เอริก เทนฮากเองก็เข้าใจจากการที่ในสัมภาษณ์เดียวกันเขาเอ่ยถึงเรื่องของการทำงานหนักเพื่อยกระดับตัวเราเองให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้น จากคำถามตั้งต้นที่สื่อถามเขาว่าต้องทำอย่างไรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจึงจะสามารถกลับไปสู่ลู่ทางการแข่งขันเพื่อเป็นแชมป์ทั้งภายในประเทศอังกฤษและระดับทวีปยุโรปอีกครั้งหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือทำงานหนักสโมสรแห่งนี้รั้งแชมป์มานาน 6 ปี แต่เรานำมันกลับมาใน 2 ปีหลังสุด มันคือสัญญาณว่าเราต้องขยับระดับมาตรฐานในส่วนนี้ให้สูงขึ้น คือการคว้าแชมป์รายการใหญ่กว่าเดิม ทั้งในประเทศและระดับทวีป แต่ผมก็ต้องย้ำว่ามันคือเรื่องของกระบวนการที่หมายความว่าต้องใช้เวลา เรากำลังทำงานภายใต้โครงสร้างใหม่ๆ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายที่สื่อว่าเราพร้อมสำหรับก้าวไปสู่อนาคต ซึ่งเราต้องพัฒนากันต่อไป ขณะเดียวกันเมื่อสภาพแวดล้อมการทำงานได้รับการปรับปรุงพัฒนาที่ดีขึ้น แน่นอนว่าก็จะนำไปสู่การที่ผู้เล่นก็ต้องปรับตัวให้ทันความเปลี่ยนแปลงเพื่อการแข่งขันภายในที่เข้มข้น ต่อยอดไปยังการท้าทายทั้งในส่วนของตนเองและส่วนรวม หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ากับอีกแค่สภาพแวดล้อมการทำงานได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้น แล้วมันจะส่งผลเชิงบวกต่อภาพรวมการทำผลงานได้มากขนาดที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างแบบพลิกหลังมือเป็นหน้ามือขนาดนั้นเลยหรือคำตอบอาจจะฟังดูเป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้ แต่สิ่งที่มีการวิจัยกันมาชัดเจน เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีและไม่ดีว่ามีความแตกต่างในเรื่องส่งผลต่อการแสดงผลงานของบุคลากรมากแค่ไหน เปรียบเทียบแบบเห็นภาพง่ายที่สุด องค์กรที่สร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงานให้บุคลากร จะประสบปัญหาเรื่องสุขภาพจิตอาการ burnout หรือที่เรียกว่าภาวะหมดไฟในการทำงานน้อยกว่าองค์กรที่สภาพแวดล้อมเลวร้ายนั่นแหละครับความสำคัญว่าทำไมสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดีคือนโยบายเรือธงของ Ineos Group ที่พวกเขาตั้งใจทำให้เกิดขึ้นก่อนเลยเป็นลำดับแรกๆรอบวันที่ผ่านมายังมีความชัดเจนในส่วนของประตูขาออกที่น่าจะเป็นการขยับแรกของหน้าร้อนนี้ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนที่มีออกมาเรื่องการย้ายทีมของดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปยังจิโรนาในประเทศสเปนถูกตีตาย here we go ยืนยันว่าเสร็จสิ้น 100% โดยรายละเอียดดีลคือจิโรนาจ่ายค่าตัวที่เป็นเงินต้นจำนวน 430,000 ปอนด์ซึ่งตรงตามข้อมูลที่สื่อนำเสนอออกมาเมื่อหลายวันก่อนว่าดีลนี้เงินต้นจะถูกมากๆแต่ปีศาจแดงไปเน้นในเรื่องของรายละเอียด add-on ต่างๆที่สามารถสูงได้ถึงระดับ 12-13 ล้านปอนด์หากว่าเงื่อนไขใน add-on ถูกทำได้สำเร็จหมดอีกทั้งที่ทำให้แฟนบอลปีศาจแดงรู้สึกว่าดีลนี้ฝ่ายบริหารของพวกเขาไม่ได้ฉลาดน้อยจนเกินไปนั่นคือการใส่เงื่อนไขแบ่งเปอร์เซ็นต์หากว่าจิโรนาขายดอนนี่ฟันเดอร์เบกต่อในอนาคตก็จะต้องนำส่วนแบ่งจากการขายนั้นตามสัดส่วนที่ตกลงกันมาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างที่พวกเราสับหลอกเคยเปรียบเทียบเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผู้เล่นประเภทไขมันส่วนเกินอัดแน่นเยอะจนเกินไปอันเป็นผลมาจากการบริหารจัดการที่ผิดพลาดสะสมมาจากทีมงานบริหารชุดเก่าๆนำไปสู่อาการของคนเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายชอบเสียดายเวลานักเตะใกล้หมดสัญญาแล้วไม่สามารถปล่อยตัวออกไปได้ก็มักจะขยายสัญญาเพื่อหวังจะขายให้ได้ในอนาคตนำไปสู่การสะสมรายจ่ายที่มากเกินความจำเป็นแล้วสุดท้ายก็เสียออกไปฟรีๆอยู่ดีสำหรับดอนนี่ฟันเดอร์เบกเจ้าตัวก็ได้ออกมาส่งข้อความอำลาถึงแฟนบอลปีศาจแดงเอาไว้เช่นกันนะครับโดยเป็นการสื่อสารในแง่ที่ดีๆแม้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ในสายตาแฟนบอลอย่างเรามองว่าเขาคือดิวล้มเหลวแต่ตัวดอนนี่ก็ยืนยันว่านี่คือช่วงเวลาที่ผมจะจดจำแม้การเป็นนักฟุตบอลในสังกัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสิ้นสุดลงผมอยากขอบคุณการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ของทุกๆคนผมอบอุ่นและซาบซึ้งใจตั้งแต่วันแรกที่ย้ายมาขอบคุณทั้งแฟนบอลและทุกคนในสโมสรที่ทำให้ช่วงเวลาที่ได้อยู่ร่วมกันเป็นช่วงเวลาที่ผมจะไม่ลืมในอีกแง่หนึ่งนอกจากเรื่องของฟุตบอลคือการที่ลูกของผม2คนลืมตาดูโลกที่แมนเชสเตอร์ชัดเจนในตัวว่าแมนเชสเตอร์จะเป็นสถานที่พิเศษในหัวใจของพวกเราเสมอขอให้พวกคุณโชคดีและหวังว่าเราจะได้พบกันอีกนั่นคือข้อความอำลาสุดท้ายจากดอนนี่ฟันเดอร์เบกซึ่งก็ยังอุตส่าห์หล่นความหวังดีโดยการขอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเจอแต่โชคดีหลังจากนี้ไปเช่นเดียวกับแฟนบอลปีศาจแดงเองที่ก็ขออวยพรให้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกได้มีชีวิตใหม่ในเส้นทางอาชีพฟุตบอลที่ดีขึ้นต่อไปเช่นกันครับอนาคตของดอนนี่ฟานเดอร์เบกชัดเจนไปแล้วแต่ที่เหลือเมื่อชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปโดยเฉพาะในเคสของเมสันกรีนวูดที่แม้สื่อระดับสูงอย่างเดเลติกจะรายงานเอาไว้ว่าดีลกับทางโอลิมปิกมาร์เซยนั้นลุล่วงไปเรียบร้อยซึ่งรายละเอียดที่มีการเผยออกมาก็คือดีลนี้มีตัวเลขรวมทั้งเงินต้นและเงินในส่วนเสริมของโครงสร้างดีลที่เกือบ27ล้านปอนด์เช่นเดียวกับข้อสำคัญที่สุดในสัญญาก็คือเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งจากการขายครั้งต่อไป หากว่าโอลิมปิกมาร์เซยขายต่อให้ทีมอื่นใดเงินที่ขายได้จะต้องแบ่งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 50% หรือครึ่งหนึ่งถือเป็นดีลที่ไม่ได้คิริ้วคิเหล่แต่ทว่าเรื่องราวมันซับซ้อนมากขึ้นกว่าที่คิดจากการที่มีแรงต้านสำคัญที่ไม่ต้องการให้ดีลนี้เกิดขึ้นคือการที่เบอร์นัวปาอานนายกเทศมนตรีของเมืองมาร์เซยออกมาแสดงจุดยืนคัดค้านไม่ต้องการให้มาร์เซยเดินดีลนี้เนื่องจากพฤติกรรมในอดีตของเมสันกรีนวูดเป็นสิ่งที่ไม่สามารถรับได้ผมไม่ต้องการให้สโมสรที่ผมสนับสนุนปกปิดด้วยความน่าละอายจากคนที่มีประวัติทำร้ายร่างกายภรรยานั่นคืออะไรที่ยอมรับไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเพราะแบบนี้เลยกลายเป็นประเด็นที่ซับซ้อนเพิ่มขึ้นมาและต้องติดตามว่าจะมีการแก้ไขอย่างไรเพราะอันที่จริงแล้วสโมสรปลายทางอย่างมาร์เซยรวมทั้งตัวโค้ชใหม่อย่างโรเบโตเดแซบี้เองไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับโดยเฉพาะตัวเดแซบี้ที่กล่าวเลยว่าหากเมสันกรีนวูดย้ายมาจริงๆเขาในฐานะโค้ชก็ต้องดูแลและปกป้องคนของตนเองอย่างถึงที่สุดด้านความคืบหน้ากรณีความสนใจต่อมานูเอลกาเต้ตามรายงานของเลอเทนสปอร์ตระบุว่าปีศาจแดงได้ทำการยื่นข้อเสนอซื้อเข้าไปให้กับทางเปเชพิจารณาแล้วโดยยืนยันว่าเป็นข้อเสนออย่างเป็นทางการตัวเลขของข้อเสนอถูกคาดการณ์ว่าน่าจะตกอยู่ที่ราว38ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งเคสนี้ต้องยอมรับว่าที่ทางในหน้าสื่อยังค่อนข้างหลากหลายและไม่ค่อยตรงกันมากนะครับซึ่งส่วนหนึ่งมาจากการที่ตัวนักเตะติดภารกิจรับใช้ทีมชาติและไม่สะดวกกับการเจรจาเพื่อความคืบหน้าที่มากขึ้นกว่าที่เป็นข่าวต่อด้วยกรณีเจดอนซานโชที่ไม่ได้มารายงานตัวกับแคมป์ซ้อมก่อนปรีซีซั่นเป็นการส่งสัญญาณแน่นอนว่ายังไงก็ไม่กลับมาอยู่ในสารระบบทีมของเอริกเทนฮากและตามข่าวล่าสุดนั้นยูเวนตุสมีความสนใจอยากได้ไปร่วมทัพจริงจังรายละเอียดของข่าวชิ้นนี้ถือว่าน่าสนใจตรงที่ยูเวนตุสดูจะไม่พร้อมทำข้อเสนอแบบซื้อขาดเลยกะเก่งว่าอาจจะทำแค่สัญญายืมตัวชั่วคราวซึ่งแน่นอนในความรับรู้ของแฟนบอลเราเข้าใจตรงกันว่าปีศาจแดงไม่สนใจที่จะปล่อยให้เรื่องนี้คาราคาซังมันมีความต้องการจะปล่อยเจดอนซานโชในแบบสัญญาเช่ายืมอีกต่อไปคำถามคือแล้วแมนยูไนเต็ดมีวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องจุดยืนที่ต่างกันระหว่างพวกเขากับยูเวนตุสแบบไหนอ้างอิงจากกาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่อฝั่งอิตาเลียนเองเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแก้หมากเกมนี้ด้วยการเสนอไปทางยูเวนตุสว่าถ้าเช่นนั้นในเมื่อคุณมีเงินไม่มากพอจะซื้อในราคาที่ทางเรากำหนดงั้นเราขอเสนอให้พวกคุณแนบตัวเฟเดริโกเคียซ่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของดีลโยกย้ายครั้งนี้ในแบบที่เอาราคากลางของนักเตะ2คนมาถัวเฉลี่ยแล้วส่วนต่างมากน้อยยังไงก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งซึ่งตัวเลขที่ลดลงหลังเฉลี่ยค่าตัวของทั้ง2คนแล้วยังไงก็น่าจะเป็นตัวเลขที่ทำให้กระบวนการเจรจาพูดคุยมีความง่ายขึ้นเรียกได้ว่าเป็นแนวคิดการเดินเกมจากฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฉลาดนะครับอย่างน้อยๆหากเสียเจดอนซานโชไปในราคาที่มันอาจจะไม่มากนักก็ยังดีในแง่ที่มีผู้เล่นระดับชั้นนำของวงการฟุตบอลอย่างเฟเดริโกเคียซ่ามาแลกเปลี่ยนอีกทั้งจะเป็นการแก้ปัญหาให้เด็ดขาดไปเลยทีเดียวสำหรับสโมสรและเจดอนซานโชโดยไม่ต้องมามีอะไรค้างคากันอีกต่อไปจริงๆแล้วตลาดนักเตะรอบนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินเกมแบบมีชั้นเชิงทางการเมืองเยอะนะครับอย่างเคสจาราแบนเวดที่ยื่นรอบ2ไปแล้วเอเวอร์ตันปฏิเสธกลับมาทางปีศาจแดงเองก็ไม่ได้แสดงอาการร้อนรนใดๆแถมยังไปเปิดดีลทางเลือกด้วยการยื่นซื้อเลนี่โยโรอีกทางหนึ่งโดยที่ดีกรีนักเตะดูดีกว่านิดๆด้วยซ้ำในราคาที่ใกล้เคียงกันส่วนเคสเลนี่โยโรนี่ก็คือดีลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกมองว่ามีนัยสำคัญในแง่ที่ทางหนึ่งก็ได้กดดันเอเวอร์ตันโดยว่าพวกเขาไม่แคร์ว่าจะต้องเจรจากับเอเวอร์ตันทีมเดียวเท่านั้นซึ่งมาถึงจุดหนึ่งอาจทำให้ท่าทีของเอเวอร์ตันนั้นอ่อนลงได้ครับ